แซ่บหลายหลายพี่น้อง ตำหมากหุ่งของเฮามื้อนี้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดี FC สบายดีทุกคนเลยเด้อ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมากินตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อากาศที่บ้านน้องหล้ากะยังหนาวคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีทั้งลมพัดแต่กะแดดออกนำพี่น้อง นี่ก็เลยสิพาพี่น้องมากินตำหมากหุ่งเด้อจ้า ตำหมากหุ่งยั่วๆเลยพี่น้อง หมากหุ่งก็หลายอีหลี หมากหุ่งของเฮาเต็มถาดเลย <coughs> มื้อนี้อากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างสิหนาวคือเก่าพี่น้อง อากาศนะ มีทั้งลมพัดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศยังเปลี่ยนแปลงคือเก่า เฮาสิมาใส่หมากเผ็ดกับผักเทียมเนาะ สิพาพี่น้องมากินตำหมากหุ่งเนาะ มื้อนี้ตำหมากหุ่งกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่มีหยังกินหั้นนะ เฮาก็เลยว่าสิมาตำหมากหุ่งกินอันแสบดากอีกแล้ว กะสิมากินคือเก่า สิมาตำเลยเนาะ สวัสดีสบายดีเลยเด้อ FC ทุกคนเลยเด้อจ้า ใผที่เข้ามารับชมคลิปน้องหล้าก็รบกวนเป็นกำลังใจให้น้องหล้าคือเก่าเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้น้องหล้าเช่นเก่าเช่นเดิมจ้าพี่น้อง มีหมากนาวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือหมากเล่นของเฮาเนาะ
ต้องเร็วเด้อ เด้อ
ตำหมากเผ็ดกับแป้งนัวลงไปแล้ว เฮาก็สิมาซอยหมากเล่นลงไปอีกจ้า เพิ่มความแซ่บความนัวว่าซั่น แล้วแต่ชอบนะ ประมาณนี้ทุกคน เว้าลาวปนไทยว่าซั่น เพราะว่าเฮากะเป็นคนลาวเนาะ แต่ว่าอยากเว้าภาษาไทยหั้นนะพี่น้อง ก็เลยเว้าภาษาไทยให้ฟังหน่อยนึงว่าซั่น เฮากะเว้าบ่ค่อยเป็นดอกจ้า มีแต่ว่าสิพาพี่น้องมากินส้มตำมะละกอ บีบมะนาวลงไปหนึ่งลูก หนึ่งลูกก็คือหนึ่งหน่วยเนาะพี่น้อง โอ้โห ส้มตำระเบิดแน่นอน นัว เทหมดเลย ไม่มีเหลือ เราก็คลุกน้ำคลุกในกันนะคะ นะทุกคน ไม่ใช่ มะละกอเต็มกะละมังเนาะ เนี่ย อันนี้เขาเอิ้นว่ากะละมัง ทางลาวเราเอิ้นว่ากะซามนั่นเองพี่น้อง ລາວເຮົາເອີ້ນກະຊາມເນາະ ທາງໄທເອີ້ນກະລະມັງ ຫຼືວ່າກະຖາງເນາະພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງມາກິນຕຳສົ້ມ ส้มตำ โอ้ย พูดไม่ค่อยถูกนะคะ <coughs> ແນ່ ເຮົາຊິມາຄົນໃສ່ກະຊາມເລີຍ ໃສ່ຖົງຂອງເຮົາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິມາຈວດໆກັນເລີຍຈ້າ.
ຈວດໆ
ວ່າເຮົາຕຳໃສ່ຄົກມັນໜ້ອຍເກີນໄປຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເລີຍຊິມາຍົວະໃສ່ກະຊາມນີ້ແຫຼະ ມາຍົວະໃສ່ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຂາດຂະໜົມຈີນເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຂະໜົມຈີນ ມີແຕ່ຂະໜົມລາວວ່າຊັ້ນ. ເວົ້າຫຍອກເດີ ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ມີແຕ່ຕຳບັກຫຸ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຕຳໝາກຫຸ່ງນີ້ແຫຼະຈ້າ. ເບິ່ງແມ່ພີ່ນ້ອງ ວ້າວ ຕຳໝາກຫຸ່ງຂອງເຮົາກໍເຕັມກະລະມັງເລີຍ. ເຮົາກໍຊິກິນໃສ່ອັນນີ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຮົາຊິຊີມກ່ອນ ຊີມຕຳໝາກຫຸ່ງຂອງເຮົາກ່ອນ. <coughs> ແລ້ວລະຈ້າພີ່ນ້ອງ ເກືອບເຕັມກະລະມັງ. ໂອ້ ອັນນີ້ທີ່ວາງຂອງເຮົາໄວ້ໃສ່ຜັກ. ແຊບຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ຕຳໝາກຫຸ່ງຂອງເຮົາມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ທາງລົມພັດອີກ ເອົາເຂົ້າໜຽວມາຈ້ຳເບະ ຈ້ຳເບະ ມັນກໍແຊບຄັກເລີຍ. ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ມີເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ຫຼືວ່າຂະໜົມຈີນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບໍ່ມີອີ່ຫຍັງມາກມາຍ ເຮົາກໍມີເທົ່າທີ່ມີວ່າຊັ້ນ ເຮົາກໍຊິກິນເທົ່າທີ່ມີເນາະມື້ນີ້. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນສົ້ມຕຳໝາກຫຸ່ງກັບນ້ອງຫຼ້າພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງຫຼ້າຊິພາພີ່ນ້ອງມາແຊບດາກພີ່ນ້ອງເນຍ
ສົ້ມຕຳໝາກຫຸ່ງ
<laughs> ຕຳໝາກຫຸ່ງຍົວໆຈ້າ. ມາເດີຈ້າ ມາເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ມີຂະໜົມຈີນ ມີແຕ່ຂະໜົມລາວກັບຜັກບົ້ງພີ່ນ້ອງ. ມາເດີຄ່ະ ກິນສົ້ມຕຳໝາກຫຸ່ງ. ເອົາ ຈ້ອງ ສະຕາດເຄື່ອງ ນຸບ ສະຕາດເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ. ຄ່ອນຂ້າງຊິໜາວແຮງ ຄົນກິນກັບເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວບໍ່ຮ້ອນ ເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງ. ຜັກບຸ້ງໃນຕຳນານ ຜັກບຸ້ງໃນຕຳນານ ຄືແບບມັນນານມາກ. ເຍອະ ນີ້ລົດຢອກໆ ອັນນີ້ເຮົາມາປອດຂຶ້ນໃນແຫ່ງນີ້ເກີ.
ອະລ່ອຍພີ່ນ້ອງ ລົ້ມກໍລົ້ມເນາະ.
ວ່າເບີບເດີ.
มันนาน คือแบบมันนานมากเลย
ບໍ່ແງະ ນີ້ມາກິນບໍ່?
ຍັງໄປບອກ.
ບໍ່ໄຫຼ ບໍ່ໄຫຼ.
ແບບອ້າຍບໍ່ໄຫຼກິນຈັ່ງໃດ?
ເອ ດັງຈອກເລີຍ.
ລາວສາວເປີມ
ມີຈາ ໄມ້ນີ້. ເຂົ້າໜຽວຂອງເຮົາຂາວໆ ພີ່ນ້ອງ ຢ່າເຮັດເດີ. ນັ້ນຈະຕັ້ງບໍ່ລະ ສະບາຍດີ.
ຈ້າ ຈ້າເຮີ້ຍ ດຽວກ່ອນເຮີ້ຍ.
ຈຳເນາະ
ໄຫວ ໄຫວ
ງານມັນ
ອັນເນາະ.
ຫຼືອາຈານຄິນນະ ອາຈານຄິນໂດ ແລ້ວຖ້າດ່າງຍັງແຫ້ງເລີຍ ແລ້ວກໍນະອາຈານໜຶ່ງ ຈະເປັນຕະຫຼອດເລີຍ.
ແບບອັນລະ ແບບອັນລະ
ລຸ້ນດຽວກັນ.
ເອົາໄປເດັນກັນເອົາແນ່ນອນເດີ.
ລຸງນະ.
ເອົາເນາະ.
ອໍ ຍັງບີກ ເບລດຕະລຶງຍັງໄໝ.
ກັນເສືອແນ່ເດີ.
ເຕີມໄດ້ນະກອງນະ ເລື່ອງແຄບ
ກິນໜ້ອຍເລີຍ ເລື່ອງເຂົ້າ.
ມີຈານລະ.
อาจารย์ ชื่อไอ้วันสงสัย ไม่ใช่วันอย่างอื่นเว้ย
วันที่จัดถูก
ที่มีนางสล็อตใหญ่อะ
มันเราเยอะหาย มา
จ๋า ตบหยักอะไรอะไร
บงเหี่ยวเหี่ยว
เอ็ดเบอร์เป็นนัมเบอร์ไป
เออ เออ จบเลย
นี่เหี่ยวอยู่นะ ลึกอยู่
ตอนนี้เลยคือไข่แดง
ตอนแรกเยอะหน่อยคือไงครับผม ตอนนี้เข้มข้น
ทีละหุ้ยเลยไปเลย
ต้องไม่ยั่วเอาเยอะเนี่ย
เอ้า มีคนเป็นลมแล้วหนึ่ง เพราะว่ามันแสบหลาย ตื่นโตอีกครั้ง ลมละอีกแล้ว
ไป